Proud, turn the future into now, turn this world upside down, yeah. I don't wanna feel the pain no more, I just wanna make a change, restore humanity. The sanity is leaving for the vanity. I plan to be close with my family, substantially avoiding all calamity. Financially stable, it's a fantasy, it's blasphemy. I holler out loud 'cause I'm crying out in agony, I just wanna help people, yeah, 'cause we all just equal, and we all just fearful, those who deceitful, yeah. But if we all just work hard, yeah, and we let down our guards, yeah, we can open up our hearts and figure out how to heal our scars, yeah. A lot of deep thoughts in my bed, got me feeling like a weak spot in my head. And
เอาแล้วครับผมเราก็ไปอยู่กันในเกมนะครับ ก็เกมนี้ผมเล่นเป็นตำแหน่ง Dark Slayer Lane นะครับ เล่นเป็นตัวละครของ Ryoma นะครับ ก็เกมนี้ผมเจอ fighter ฝั่งตรงข้ามเป็นเอมิลี่นะครับ ก็ rune กับพลังแฝงเนี่ยผมก็ขึ้นเอาไว้ต้นคลิปนะ โอเค ก็เปิดเกมมาแล้วก็รีบไปดักพุ่มเลยนะครับ ถ้าเขาดักพุ่มได้เราได้ก่อนก็ไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับ เพราะว่าตานี้ผมสามารถกดเลนเอมิลี่เขาได้นะครับ โดยใช้ passive ของ Ryoma แล้วก็ skill 2ของ Ryoma นะครับนี่แล้วก็ยืนโซนสูงๆครับ ถ้าเขาเข้ามาในระยะเราแล้วก็ poke แล้วก็ใช้ passive ไปนะครับนี่แล้วก็บวกกับพลังแฝงด้วยนะ พลังแฝง patch นี้คืออย่างแรงเลยครับ พลังแฝงผีเสื้อ โดนทีคือหูเลือดแบบว่าหายไปเลยนะครับโอเคแล้วก็ poke ไปตี passive ไปนี่ครับแล้วก็เขาก็ไม่สามารถเข้ามารับ wave ลึกได้นะครับ การที่เขาเข้ามารับ wave ลึกไม่ได้เขาก็มีเงินน้อยกว่าเรานะครับ แล้วก็ feed creep ไปเรื่อยๆครับนี่พอเขาเข้ามาระยะแล้วก็ตีไปตีไปนี่แล้วก็ตีพอเขาติดพลังแฝงเราเลือดเขา low เขาก็ไม่กล้าเล่นกับเราแล้วเห็นไหม เราพยายาม last creep ให้ได้นะครับ ถ้าการ last creep ได้เนี่ยเราจะได้เงินมากยิ่งขึ้นนะโอเคเอมิลี่เนี่ยมี skill 2ในการฟื้นฟูเลือดใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมติเขาโดน เรา poke มากๆเนี่ยเขาก็ฟื้นฟูเลือดให้ไม่ทันนะครับ เมื่อกี้จิ้มพลาดนะแต่ไม่เป็นไรผมมีพลังแฝงอยู่โอเค แล้วก็ last creep ไปได้เงินมากยิ่งขึ้นนิดนึงครับ นิดนึงมันก็มีผลนะครับอันนี้ผมกลับมาเอาเลือดหลังป้อมนะครับ เผื่อว่าจะได้ fight อีกรอบหนึ่งเพราะเอมี่เขามีฟื้นฟูเลือดนะผมยังไม่มี ultimate เนี่ยอันนี้แล้วก็ค่อยๆ poke เข้าไป เพราะว่า skill 1เราเนี่ยสามารถ dash ได้2รอบนะครับ dash เพื่อสร้างระยะได้นะครับนี่ พอเอมี่เขาเข้ามาแล้วก็ poke นี่ครับ เรียบร้อย บวกกับพลังแฝงก็คือว่าค่อนข้างแรงเลยครับ ไม่รู้ว่าเสียงเบาหรือเปล่านะครับ ถ้าเสียงเบาหรือว่าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ผมจะนำไปปรับปรุงนะ โอเค อันนี้เลือดเขาแทบตายนะครับ เมื่อกี้ผมสามารถ flicker แล้วฆ่าเขาได้นะครับ แต่ที่ผมไม่ทำเนี่ยเพราะว่าผมไม่ประมาทนะครับถ้าสมมุติเอมิลี่เนี่ยเขามี skill ในการฟื้นฟูเลือด แล้วก็บวกกับท่าหนึ่งในการเตะ stun เนี่ยผมอาจจะตายได้เลยนะครับ หรือไม่ก็เสียเลือดศูนย์เปล่านะครับ เพราะว่าบวกกับป้อมยิงด้วยนะนี่อันนี้ผมก็รีบเค creep ไปตีนกนะครับ แล้วก็ รีบตี creep ให้ดันเข้าป้อมเลยนะครับ เพราะว่าเอมี่เขาเข้าไปเติมเลือดในฐานนะครับ อันนี้ผมก็มาดูเป็น buff ของฝั่งข้ามแล้วว่าเขาทำอะไรนะครับ ถ้าแย่งได้ผมก็แย่งครับ อันนี้แย่งได้นะครับ ก็ผมก็ดักตรงนี้นะครับกะจะเอาซาต้ากะจะ poke เลือดซาต้าสักหน่อยนะครับ อันนี้ซาต้าก็เสีย ultimate ไปกับผมนะครับคิเรนเขาเข้ามานะครับ ก็เรียบร้อยครับเก็บไป2ตัวนะครับ แต่จังหวะนี้ผมพลาดนะครับ ผมกะจะเข้าไปแล้วก็ใช้ ultimate ในการดูดเลือดนะครับ แต่ไม่ทันนะครับ โดนเอมิลี่เขา burst ตายก่อนนะครับ โอเค แต่ก็ไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคิวเรนเขาก็เอา creep ไปที่เรียบร้อยนะครับ creep มันยังไม่ชนป้อมมันนะ ก็ผมกลับมาเอา creep ประเด็นทันนะ ก็ไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่ แต่การที่เราไม่ตายเนี่ย มันก็แสดงว่าเราทำเกมได้มากกว่าเขานะครับ ดีสุดก็คือว่าไม่ตายนะ อันนี้ผมก็ช่วยเขา poke ไปนิดนึงครับ ช่วยเขาฟาร์มนิดนึงนะครับ ก็ต้นเกม Ryoma ถ้าสมมุติเอาพลังแฝงกดเลนมานะครับแล้วก็พยายามกดเลนนะครับ ดูตัวละครของฝั่งตรงข้ามไปนะว่าตัวละครของฝั่งตรงข้ามน่ะสามารถกดเลนได้หรือเปล่านะครับ โอเค อันนี้คิวเขาเจ้านะครับ ผมก็ล่อซื้อนะครับ โดยการตีนกยืนแต่ว่ายืนโง่ๆนะให้เขาเข้ามาแย่งผมนะครับ พอเขาเข้ามาแย่งผมก็ใช้ระยะในการ poke นะครับ นี่เรียบร้อย คิเรนมาต่อนะครับ เรียบร้อยเขาตายอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ นี่ เอมิลี่เขาเล่นพลาดหลายรอบนะครับเพราะว่าโดนผมดักนะครับ อันนี้ผมก็ กะจะไปกลางแต่คิวเรนเขาไปรับ wave แทนผมก็กลับมาล่างนะครับ ก็เคลียร์ไปใช้ ultimate นะครับ ดูดเลือดได้ อันนี้จริงๆมันยังไม่5 นาทีนะครับ ป้อมก็อย่าเพิ่งไปตีนะครับ แต่อันนี้ ก็ ยังเรายังทำอะไรได้ไม่มากผมก็ตีป้อมไปก่อนนิดนึงครับ trade เลือดป้อมไปให้เลือดป้อมน้อยที่สุดนะครับ มันก็ตีตีตีไปนะครับ เหลือ creep สักตัวหนึ่งแล้วก็ถอยนะครับ แล้วก็ไปหาอย่างอื่นแทนนะครับ อาจจะดักพุ่ม อาจจะไปกลางรับ wave กลาง อันนี้ผมไปรับ wave กลางนะ เพราะว่า mage ฝั่งตรงข้ามนะเขาขึ้นไปบนนะครับ ไปเขา gank บนกันนะผมก็มารับ wave กลางให้นะครับ อันนี้ก็เกือบจะใกล้5 นาทีแล้ว แต่อันนี้ยังไม่5 นาทีนะครับ ผมก็ ถอยไปนะครับ โอเค แล้วก็เดิน safe ๆหน่อยนะครับ เผื่อเอมิลี่เขาดักเขา poke เลือดเราได้นะครับ เราอย่าประมาทนะครับ ถ้าสมมติเงินเรานำแล้วก็ห้ามประมาทเหมือนกันนะครับ โดนเอมิลี่ poke เลือดก็ตายเหมือนกันครับ อันนี้เอมิลี่เขาจะมาตัด creep ป่าเรานะ ผมก็รอแย่งครับ โป๊ะก็เรียบร้อยครับ แย่งได้นะ เพราะว่า skill ของ Ryoma skill 2เนี่ยมันสามารถ poke ในระยะไกลได้นะครับ การที่เรา poke ในระยะไกลได้เนี่ยมันทำให้ศัตรู stun 0.75 วินะครับ โอเค นี่เอมิลี่เขาเอานกนะ ผมกะจะไปแย่งแต่ไม่ทันนะครับ ผมก็เลยเข้ามาดักในพุ่มแทน นี่เขาก็ poke ไปทีหนึ่งก็ปุ๊บนี่เอมิลี่เขาเปิด ultimate ครับ ผมก็ตีค่อยๆถอยค่อยๆถอยไปนะครับหนีพอเขาหนีเราเราก็ใช้ passive ตีแล้วก็ skill 2 poke นะครับ อันนี้กดพลาดนะ ผมกด skill 1แล้วก็กาด flicker ไปนะครับ แต่ผม ชินกับ skill 1นะเพราะ skill 1มันต้องกดถอยหลังใช่ไหมเหมือนนาคอสอ่ะ ผมเลยกด flicker ถอยหลังเหมือนกัน <laughs> ก็เลยพลาดไปอ่ะโอเคครับ อันนี้ตายนะครับ ตายนี่ผมตายนะครับ แต่ก็ยังพอยื้อได้อยู่นะครับ นี่ผมก็ยื้อไปครับจึ๊กจึ๊กจึ๊กมีชั้นเชิงนิดหน่อยนะครับ มันมีจังหวะหนึ่งนะผมสามารถรอดได้นะจังหวะนั้น แต่ผมทำพลาดนะ นะโอเคจังหวะแรดเนี่ยปุ๊บเนี่ยพลาดถ้าสมมติผม stun แรดได้นะแรดตายเลย ใช้ skill 2โป๊ะแล้วก็ ultimate นะครับ อันนี้ผมเกือบจะรอดแล้วนะครับแต่ carry เขามาปิดผมนั่นนะผมรอดละ นะผมโดน carry เขาปิดก็ตายนะเมื่อกี้ผมใช้ ขื่อเล็กๆในการใช้ skill 1 dash 2รอบนะครับเราต้อง dash ให้ได้นะครับถ้าสมมุติเราสามารถ dash อย่างนั้นได้โอกาสรอดเราสูงมากยิ่งขึ้นนะถ้าสมมติเมื่อกี้ carry ฝั่งข้างๆเขาไม่มาปิดแล้วผมรอด 100% เลยนะครับ ก็ตามมุมตามขื่อตามเหลี่ยมต่างๆสามารถใช้ skill 1ในการ dash เพื่อ dash ได้2รอบได้นะครับโอเคอันนี้ทีมเราก็เก็บไปได้นะครับก็ค่อนข้างคุ้มเหมือนกันแต่เราเสียป้อมนะก็ไม่ค่อยอะไร โอเคเพื่อนเขาบอกสลับนะผมก็รีบขึ้นไปบนนะครับดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะเข้ามาเล่นล่างแทนนะครับ นี่ผมก็รับกลางให้นะครับ รับกลางไปเลยครับตีป้อมกลางได้นะครับตีป้อมกลางได้ก็ตีไปเลยครับ อันนี้ผมตีป้อมกลางได้แป๊บเดียวนะเพราะว่ามีฝั่งตรงข้ามเขามากันนะครับนี่แต่ก็เกือบได้ป้อมกลางครับถือว่าเทรดเลือดป้อมกลางไปครับอันนี้ผมก็รีบ ดักรอนิดนึงครับโอเคดักไป นะครับดักไปนะผมก็แอบในพุ่มนี้ครับถ้าสมมติแรดเดินมาก็คือแรดตายเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็ดักไปหมุบแล้วเขาไม่ถอยนะครับก็เรียบร้อยครับตายครับ โอเค เดี๋ยวครับเราก็ตีป้อมไปครับป้อมกลางแตกมาที่เรียบร้อยนะครับผมก็รีบไปตัดทรัพยากรของป่าฝั่งตรงข้ามนะถ้าสมมติเราเกมเราได้เปรียบเนี่ยเราควรที่จะตัดทรัพยากรของฝั่งตรงข้ามนะครับก็ผมก็ตีให้หมดเลยนะครับคีบป่าฝั่งตรงข้าม ไม่ให้เขาได้มีเงินนะครับเนี่ยเราก็ตีไปเลยครับตีตีตีไปเลย ฟุบฟุบ ฟุบข้ามขืนนิดหน่อยนะครับ โป๊ก ulti ครับ ulti ดูดเลือดได้หน่อยโอเค จังหวะนี้ผมพลาดนะครับ carry ฝั่งเราเขาบอกว่าเขาเพิ่งหัดเล่นนะผมก็กะจะเอาเอมิลี่นะแต่ carry ฝั่งข้ามเราเขาแบบงึงงักนะครับ เขาเพิ่งหัดเล่นนะก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็เล่น safe ไป อันนี้ผมก็ฆ่าได้ไปตัวหนึ่งนะครับแต่ก็ตายนะครับ damage เยอะเกินไปนะครับกันไม่ไหวและ carry เราก็เพิ่งเขาบอกว่าเขาเพิ่งฝึกเล่นนะก็ โอเคไม่เป็นไรครับค่อยๆเล่นกันไปนะครับ ตายไปตัวสองตัวไม่ค่อยเป็นไรครับเริ่มใหม่ได้ อันนี้ทีมก็มาตายทีละคนนะครับผมก็ งงนะว่าทำอะไรครับผมก็เลยพิมพ์บอกว่าถอยอย่าไปเข้าไปอย่างนั้นเดี๋ยวมันตายกันหมดนะครับ นะถอยไป เพราะตรงนั้นมันเยอะบอกทีมว่าตรงนั้นอย่าเข้าไปเพราะตรงนั้นมันอยู่เยอะนะครับ โอเคครับพอผมเกิดมาผมก็รีบไปบนหรือไปกลางเลยนะไปกัน creep นะครับ นะทีมเรา carry ฝั่งเราก็ขอโทษนะครับเขาบอกว่าเพิ่งหัดเล่นนะครับเล่นไม่เป็นโอเคก็ไม่เป็นไรครับเขาขอโทษเรามาแล้วครับแล้วก็ ตั้งใจเล่นนะครับอย่าไปหัวร้อนง่ายๆครับก็เล่นไป โอเคค่อยๆ poke นะครับเรียวมะ poke ระยะไกลได้คอยใช้ skill 2ในการ poke สร้างระยะห่างนะครับเรียวมะเป็นตัวที่ต้องกะระยะห่างพอสมควรแล้วถ้าสมมุติเราเข้าไปในระยะที่ไม่สม ที่มันใกล้เกินไปเนี่ยตัวของเรียวมะก็ มีประสิทธิภาพน้อยลงนะโอเคอันนี้แล้วก็เอาเอมิลี่ได้นะครับดักเอมิลี่ ก็เรียบร้อยครับผมเป็นคนได้ kill ไปนะโอเค โอเคแล้วก็ตีนกไปครับ ต้นเกม Ryoma ก็คือคอยทำเกมคอยกดเลน fighter ของเรานะโอเคอันนี้ก็ นี่ครับปุ๊บผม stun ซาต้าได้นะครับเมื่อกี้ซาต้าครับบินพลาดนะผมก็เลยกดใช้ skill 2ในการ stun ไปเลย โอเคเราค่อยๆใช้นะครับเราพยายามกด skill 2ให้ดีๆนะครับเพราะ skill 2เป็นตัว skill ในการเปลี่ยนเกมได้เลยนะครับคอย poke ให้แม่นๆนะนี่ก็ได้หมดนะครับกิลเดอร์เขาเข้ามา stun นะ ลาสก็ตายไปที่เรียบร้อยนะครับ โอเคนะตีป้อมไปครับอันนี้ผมไปเอา red เขาก่อนนะครับไปตัดทรัพยากรฝั่งตรงข้ามครับ เพราะว่าถ้าสมมติฝั่งเขาเกิดเนี่ยและ red เรายังไม่เอาเนี่ยมันก็ศูนย์เปล่านะครับเดี๋ยวผมก็ไปตี red เขาก่อนนะ พอตี red เสร็จเดี๋ยวผมก็กะจะไปเอาบนนะครับผมขึ้นไปเอาบนต่อ ไปเอาป้อมบนเพราะว่าเพื่อนเราเล่นกลางใช่ไหมล่ะผมก็ไปบนนะครับ ไปกลางหลายตัวมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ครับแยกแยกกันไปนะครับไปบนคนนึงไปกลางคนนึงไปล่างคนนึงนะครับ นี่โอเคแล้วก็เข้าป้อมไป passive ของ Ryoma สามารถตีป้อมได้เลยนะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับตีป้อมแรงมากด้วย โอเคซาต้าก็ตายครับเดียวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเราเริ่มแรงแล้วนะ ผมเกมนี้ผมออกเป็น เจาะเกาะไอ้นี่นะผมจำชื่อไม่ได้ เจาะเกาะเฮลี่อ่ะเจาะเกาะสีฟ้า Boomstick อะอะไรสักอย่างนึงเนี่ย เพราะฝั่งเขาเป็น mage 2ตัวนะเกาะไม่ค่อยเยอะ ปกติผมจะออกเป็นมุรามาสะนะครับเกมนี้ผมออกเป็น Boomstick แทนนะครับสีฟ้าเนี่ยแล้วก็บวกกับฟอสเซฟ ฟอสเชฟ <laughs> ฟอสเชฟนั่นแหละโอเคครับเพื่อให้ slow นะครับ เราใช้ท่า2กด passive ก็เหมือนกับการโจมตีปกติ passive ไอฟอสเชฟก็ขึ้นนะครับติดฟอสเชฟเหมือนกันก็ได้เหมือนกัน slow มากยิ่งขึ้นนะครับ passive ก็ slow แล้วติดฟอสเชฟก็ slow ขึ้นอีกก็อันนี้ผมบอกเพื่อนให้แมว Dark Slayer นะครับเพื่อป้อมล่างนะครับ โอเคนะแล้วก็ตีไป เก็บ ultimate เอาไว้ดูดเลือดนะครับอย่าเพิ่งรีบใช้นะครับตอนเลือดเต็ม โอเค ultimate เลือดเต็มปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่นิดหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรครับ เรามี recovery พัดนะครับ recovery พัด <laughs> โอเคก็ เราพยายามเล่นฉีกกับเพื่อนนะครับถ้าเพื่อนเล่นกลางเราเล่นล่างนะครับแต่บางทีเราก็อยู่กับเพื่อนได้มันแล้วแต่สถานการณ์ครับอันนี้ผมไปเล่นล่างนะครับ เพื่อนเราอยู่กลางครับคอยดัน wave เข้าป้อมล่างครับ อันนี้เพื่อนปล่อยมังกรลึกเกินไปนะครับควรปล่อยมังกรใกล้ๆ creep นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับค่อยๆเล่นได้ เกมนี้เรากดเขาได้อยู่แล้วนะอันนี้ซาต้าบินมาผมก็ปุ๊บเข้าไป stun แล้วก็ถอย โอเคแล้วก็ค่อยๆ poke damage ไปเราอยากเข้าไปบวกระยะใกล้เกินไปนะครับ นี่ปุ๊บ ปุ๊บโอเค มาเลยครับตึมนี่ไงเกือบตายนะครับผมไม่เข้าไปผมไม่หิวนะครับค่อยๆ poke ไปเรื่อยๆ อันนี้ ตัว carry ฝั่งข้ามเขาหนีทันนะครับ เรียบร้อยอันนี้ผมก็ได้ซาต้านะครับซาต้าหิวนะครับเขามาเอาการี mage ฝั่งเรานะครับผมก็รีบมาฆ่าเขาเลยนะครับ จังหวะนี้ฝั่งข้ามผมสามารถฆ่าได้ทุกตัวเลยนะครับ โอเค อันนี้ผมก็ไปเอาบูไปเอา creep ฝั่งข้ามเขานะครับแล้วก็มาดักพุ่มเอาลาหรือแลนนะถ้าสมมติลาหรือแลนเขาเดินมาเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตี creep ตีฝั่งข้ามเขาก่อนมาดักบูนะครับ โอเคนี่ครับ เนี่ยถ้าสมมติลาหรือแล้วเขาเดินมาก็ตายเรียบร้อยนะครับ แต่อันนี้ผมใช้ท่าสองพลาดเลยไม่เป็นไรเรายังมี passive อยู่ครับแล้วก็ใช้ ultimate flicker นิดหน่อยนะครับนี่ค่อยๆเล่นใจเย็นๆนะครับ เราอย่าเพิ่งไปกด skill 2เอ้ยอย่าเพิ่งไปกด skill 1รัวๆนะครับรอเล็งดีๆนะครับ ถ้าเรารีบกดไปนะเราใช้ skill แบบโดยเปล่าประโยชน์เลยครับไม่ค่อยคุ้มนะก็โอเคนะ พอเคลียร์ไป ultimate ดูดเลือดได้ เราอันนี้ที่ผมอยู่ล่างนะผมจะเอาป้อมล่างให้แตกนะครับเพราะว่าถ้าสมมติป้อมล่างแตกเนี่ยเราจะได้ mega creep นะครับโอเค นี่โป๊กไว้เลยปุ๊บปุ๊บ นะครับผม เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้คือว่ามัน สวยมากเลยนะเพราะว่าผม dash ข้ามขื่อไปแล้วก็ใช้ท่าสองจิ้ม carry ฝั่งข้างเขาพอดีเลย เรียบร้อยนะครับโอเคผมพยายามโซนป้อมนะครับนี่อันนี้ก็ตายนะครับกิลเดอร์เขาเข้าไป stun นะครับไปจับขาครับโอเค ก็เกมนี้ก็ ง่ายๆสบายๆ GG ครับก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมนะครับช่วยกด Like กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยและถ้าใจดีเนี่ยช่วยกันกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปหน้าผมทำคลิปได้ต่ออย่าลืมรับชมกันด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
An enemy has been defeated. Victory!